สวัสดีครับ ผมครูออม LM Studio School นะครับ มาในร่างของหมีแผ่นนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการติดตั้งโปรแกรม Clip Studio นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ในช่วงกลางปีนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีลดราคาอยู่นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งมาครูออมจะใช้เป็น ตัว Google Chrome นะครับ search ว่า Clip Studio นะครับ search มานะ Enter ไปนะครับ หาตัวที่เป็น ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นภาษาไทยเลยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะ แต่ว่าเอาง่ายๆ ขอเป็นภาษาไทยแล้วกันเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ตัวนี้ วันนี้เราจะอธิบายแบบละเอียดละเอียดนิดนึงนะครับ เป็นคลิปที่น่าจะละเอียดละเอียดที่สุดเลยนะครับ อันนี้คือมันมีโปรโมชั่นกลางปี ลดสูงสุด 50% นะ แล้วก็เหลืออีก1วันนะในการมันจะเตือนไปตรงนี้แหละ มันจะเปลี่ยนรูปเรื่อยๆด้วย รูปทางขวาเรื่อยๆด้วยนะครับ เรามาดู บางคนอาจจะคิด เอ๊ะ โปรแกรมนี้มันคืออะไร เอาไว้ทำอะไรนะครับ โปรแกรม Clip Studio นี่เป็นโปรแกรมวาดรูปที่ครูออมกล้าบอกว่ามันดีที่สุดเท่าที่ครูออมเคยใช้มาเลยก็ได้ครับ แต่สำหรับหลายๆคนก็น่าจะการันตีได้ว่าดีที่สุดนะ ก็ไม่แปลกนะ สามารถพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับดีที่สุดสำหรับการวาดการ์ตูนดีกว่า เอาไว้วาดการ์ตูนนะครับ นี่ ก่อนจะไปซื้อนะ เรามาดูรอบๆกันดีกว่านะ มันมีอะไรบ้างนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นแบบเป็น character เป็นตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ทีนี้มันมีทดลองใช้ 30 วัน นะตรงนี้เป็น 30 วันนะครับ สำหรับคนที่อยากจะลองใช้ก่อนนะก็สามารถกดใช้ 30 วันตรงนี้ได้เลย กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้มันจะมี แบบใหม่รูปแบบใหม่เมื่อก่อนไม่มีนะ เมื่อก่อนไม่มีก็คือคลิกซื้อเลย จ่ายครั้งเดียวนะครับ คลิกซื้อเลยจ่ายครั้งเดียวตรงนี้มันจะมีคำนี้ด้วย เพราะว่ามันมีรายเดือนด้วยนะครับ จริงๆเรากดตรงนี้ก็ได้นะ ซื้อตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิด บางทีมันอาจจะไม่แปะตรงนี้ก็มาดูตรงนี้ นะครับ คลิกซื้อเลยจ่ายครั้งเดียว ทีนี้มันจะมีตัว Pro นะครับ เป็น Pro กับ EX นะ ซึ่งราคาต่างกันพอสมควรเลยนะ ต่างกัน4เท่าเลยนะ 4-5 เท่าเลยนะครับไอ้นี่25เหรียญใช่ไหมตกประมาณเท่าไหร่ 1,600 1,800อ่ะไม่รู้ละนะลองเปรียบเทียบดูก็ได้ นะ กดเปรียบเทียบกันดูมันต่างยังไงนะ กดตรงนี้ สำหรับ Pro นะครับ Pro ก็จะมีเอาไว้เน้นหนักนะในการทำภาพประกอบ comic แบบหน้าเดี่ยวๆนะครับแล้วก็สำหรับ EX นะก็ยังเน้น comic มังงะหลายๆหน้าเป็นต้นไปนะครับ เรื่องของการทำแอนิเมชันเนี่ยทำได้24 เฟรม สำหรับพวก GIF หรือแอนิเมชันสั้นๆนะ ก็คือมีให้วินเอาจะบอกว่ามีให้วิหนึ่งอะนะสำหรับคนทำสั้นๆก็ได้นะทำได้นะโคตรขี้เหนียวเลยนะ <laughs> ถ้าเป็น EX ก็ไม่จำกัด พูดง่ายคือ EX สร้างมาให้ สำหรับนี่เลยเขาเรียกว่าสำหรับทำแอนิเมชันโดยเฉพาะ นอกนั้นก็เหมือนกันคืออุปกรณ์ปากกา ปรับแต่งได้ vector layer ทุกอย่างเหมือนกันนะ ทีนี้ EX เนี่ยจะมีสามารถส่งออกพิมพ์ไฟล์หลาย ๆ หน้าได้นะครับ แล้วเปลี่ยนโมเดล 3D เป็นเส้นได้นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่นอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะ แต่เราอยากดูข้อมูลที่มันละเอียดกว่านี้กดตรงนี้นะครับละเอียดตรงนี้ ละเอียดกว่านี้คือละเอียดกว่าเมื่อกี้อีกนะ มันจะมี debug นะกับตัว Pro EX ไอ้นี่คือตัวฟรีนะตัวที่ใช้ฟรี 30 วัน นะครับ มาดูความละเอียดมากกว่านี้ ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งครูออมไม่บอกดีกว่าว่ามันต่างกันยังไงนะ <laughs> ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ นี่ มันละเอียดมากอ่ะทุกคนก็สามารถมาดูก่อนเลือกซื้อนะ แต่ว่าเอาจริงดูไปก็ไม่รู้เรื่องหรอก ดูไปก็ไม่รู้หรอกว่ามันต่างยังไง เพราะว่าเราไม่เคยใช้งานจริงนะ ก็สรุปได้จากข้างหน้าเมื่อกี้แหละว่ามันต่างกันยังไง นะตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติเราอยากดูละเอียดก็ดูอีกทีหนึ่งสำหรับอาจารย์ที่ใครจะไปสอนเนี่ยก็สามารถที่จะเอาตรงนี้มาอ้างอิงได้นะครับ ว่าต่างกันยังไง ประมาณนี้ ทีนี้ เราปิดไปเลย ปิดไปเลย นะครับ อันนี้ปิดไป นะครับเรากลับมาดูก่อนมันคืออะไรโปรแกรมวาดรูป ที่คนญี่ปุ่นนะใช้เยอะที่สุดในโลกนะกลุ่มคนญี่ปุ่น สร้างมาหน้าตามนี้ประมาณนี้นะครับถูกออกแบบมาให้ใช้กับเมาส์ปากกาโดยเฉพาะวาดรูปลงสี แล้วก็มีแปรงนะแต่งที่ปรับแต่งได้นะครับ โอเค มีฟีเจอร์เยอะนะเวลาซื้อ คือ Clip Studio เนี่ยหลักๆใน 1 ปีเนี่ยมันจะลดราคาประมาณ 4 ครั้งนะ 4-5 ครั้ง คิดว่าประมาณ 4 ครั้งถ้าจำไม่ผิด นะ จะมีประมาณทุกๆ quarter หรือไม่รู้แล้วแต่อารมณ์ของมันนะ รู้สึกว่ามันจะไม่ตรงกันด้วยนะ <laughs> ตอนนี้เหลือ 1 วันควรจะซื้อให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตอนซื้อมันจะมีตัว EX กับ Pro ให้เลือกตอนแรก นะครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการไม่ซื้อนะ ถ้าคุณจะไม่ซื้อนะ คุณกด free trial ข้างบนนี้ได้เลยเนี่ย free trial หรือกดทดลองใช้ได้เลย นะข้างหน้าจากข้างหน้า นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรงทดลองใช้เนี่ยกดตรงนี้ได้เลย คราวนี้เราซื้อตัว Pro นะ ตัว Pro EX ซื้อไม่ต่างกันนะ วิธีซื้อไม่ต่างกันแค่ราคาต่างกัน อ่ะมาดูกันดีกว่าว่ามันซื้อได้ด้วยวิธีไหนได้บ้างนะครับ มันซื้อได้ด้วยวิธีการใช้ PayPal แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ รอบนี้ครูออม จะใช้ PayPal ซื้อแล้วกันนะ จะใช้ตัว PayPal ซื้อ โอเค มาดูราคากันดีกว่า เปรียบเทียบราคาเป็นราคาไทยนะ สามารถกดตรงนี้ buy now เนี่ยเพื่อดูราคาได้เลย นะครับ อย่างตัวนี้ อันนี้ตัว EX เนี่ยมันราคาประมาณลดราคานะ นี่ขนาดลดแล้วนะตั้ง 3,000 3,700 โอ้โหโคตรโหดเลย นะนี่ลดแล้วนะ 3,700 ถ้าเป็นตัว Pro ล่ะ Pro ประมาณ 853 ตีไว้ 850 นะ ขึ้นอยู่กับความแข็งของเงินบาท และความอ่อนของเงินดอลลาร์ นะครับ จะใช้พวกบัตรเครดิตนะ ก็กรอกตามนี้เลยเนี่ยกรอกไปตามนี้นะครับ บิลตรง billing information นะครับ กรอกไปให้หมด กรอกไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กด buy now นะครับ เราใช้ PayPal ในการซื้อนะ อ่ะถ้าอยากซื้อผ่าน PayPal นะครับ ก็กดตรงนี้มันจะมีปุ่มคลิกตรงนี้ครับ กดได้เลยเนี่ย PayPal นะครับ ก็ สามารถที่จะซื้อได้ นะ ก็จะง่ายหน่อยสำหรับ PayPal เพราะว่ามันออกแบบไว้สำหรับซื้อแบบดิจิตอลอยู่แล้วนะครับ ก็คลิกตรงนี้เลยแล้วก็ถ้าสำหรับบางคนก็จะมีให้ใส่รหัสนะ ใส่รหัสใส่อะไรพวกนี้เรียบร้อยครูออมใส่ไว้แล้ว คิดว่าไม่ยากสำหรับคนใช้ PayPal ซื้อ ถ้าเกิดคนที่จะใช้พวก บัตรเครดิตซื้อก็ต้องกรอกด้านข้างด้วยให้หมดนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่แล้วกด buy now ข้างล่าง เราก็ซื้อด้วย US ซื้อด้วยเงินบาทก็แล้วแต่เรานะ เราซื้อด้วย US แล้วกัน นี่ โอเค28นะครับ กดซื้อ edit your order ไหน edit ได้ไหมไม่ได้พูดถึงจำนวน น่าจะเพิ่มจำนวนไม่ได้ เมื่อก่อนเพิ่มได้นะ ทำไมตอนนี้เพิ่มไม่ได้ ช่างมันเถอะ Consumer information จะให้ส่งไปก็ดีนะครับ นี่ แต่จริงๆไม่ติ๊กก็ได้นะ ติ๊กไม่ติ๊กก็ได้ buy now ไปเลยปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ นะครับ ส่วนหนึ่งอ่ะมันจะส่งมาที่อีเมลเรานะอีเมลที่เรากรอกของครูออมจะเป็นอีเมล Hotmail นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดอะคือตรงนี้ครับ ตรงนี้ ถ้าใครหาไม่เจอนะ คือ serial number ตรงนี้ นะครับ นี่ อันนี้สำคัญมากนะเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมใช่ไหม เราสามารถเนี่ยดาวน์โหลด Product เนี่ย English version ได้ตรงนี้เลย ตรงนี้ นะครับ เราก็สามารถมาไปตรงนี้นะเพื่อดาวน์โหลด Product ได้นะครับ ทีนี้เนื่องจากเราซื้อไปแล้วนะ เราซื้อไปแล้วใช่ไหม เราก็โหลดเนี่ย last version นะครับ กดตรงนี้ได้เลย นะ ไอ iPad ไม่ต้องกดตรงนี้นะ iPad ไปกดใน iPad เอา หรือถ้าใครหาตรงนี้ไม่เจอ หาหน้านี้ไม่เจอนะ แบบเฮ้ยครูออมหาไม่เจอ ให้เราไปกดตรงนี้ นะครับ ให้เรามาหน้าแรกนะ กดมาหน้าแรกเลย นะครับ แล้วกดที่ free trial นะครับ free trial ตรงนี้ก็ได้ดาวน์โหลด หรือตรงนี้ดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ กดตรงนี้ดาวน์โหลดก็ได้ นะครับ เนี่ยมันจะเจอตรงนี้เลยนะครับ อันนี้หาไม่ยากนะ อยู่หน้าแรกเลย แล้วกดอ่ะของผมของครูออมเป็น Windows นะ กดไปหนึ่งที มันก็จะมีดาวน์โหลด จะบอกเวอร์ชันที่ตรงนี้ ตรงนี้คือเวอร์ชันของมันนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ อันนี้ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน19.11 Save ไปปุ๊บเราก็ Copy รหัสนี้ทิ้งไว้เนี่ยรหัสเนี้ยเรา Copy ทิ้งไว้เลยนะ เราสามารถที่จะคัดลอก ตรงนี้ทีมงานอย่าลืมเซ็นเซอร์นะ คัดลอกตรงนี้ เนี่ยคัดลอกไว้นะครับ แล้วก็ รอไปเลยนะรออันนี้เสร็จ ตอนนี้มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ บางทีมันอาจจะอยู่ใน My Download นะแต่ถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้เรากดตรงนี้ได้เลยนะในการ setup มันจะขึ้นหน้าต่าง setup แบบนี้นะครับ เจออย่างนี้นะก็กด next ไปเรื่อยๆ next ตรงนี้ขอกดเป็นต้องกด accept นะ ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ไม่ต้องเลื่อนลงมาก็ได้กด next ไปเรื่อยๆ next นะก็ next ไปเรื่อยๆ เวอร์ชันตรงนี้นะครับเราก็แล้วแต่เรานะว่าเราจะใช้เวอร์ชันไหนบางคนใช้ญี่ปุ่นนะ ใช้แต่ละคนเวอร์ชันไม่เหมือนกัน แต่ว่าคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็คงใช้เวอร์ชันอังกฤษแล้วเนาะ แนะนำว่าลงเวอร์ชันอังกฤษครับอย่าไปทะลึ่งลงเวอร์ชันเกาหลีญี่ปุ่นนะเพราะว่าต่อไปเดี๋ยวอัปเดตแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องภาษา นะครับ เราก็install ไปเลยนะครับ เราจะกว่าขีดนี้จะเต็มนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้คือเสร็จแล้วให้เข้ารูปที่เป็นรูปคว่ำก่อน โอเค กดเข้าไป ต่อไปนี้มันจะหน้าที่ค่อนข้างสำคัญมากในตอนแรกนะครับในตอนแรกในการเข้าในการใช้โปรแกรม พอเราเข้าเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นบอกว่าเนี่ย หน้าเนี้ยมันจะบอกว่ามันจะกินเนื้อที่2กิกนะ คุณจะต้องโหลดมาโหลดเข้ามานะครับ เรากดโอเคเลย yes ไปเลยนะครับ โปรแกรมจะหน้าตามนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่โปรแกรมตอนนี้ยังไม่ใช่ตัววาดรูป ยังไม่ใช่ตัวโปรแกรมวาดรูปตัวโปรแกรมวาดรูปอยู่ตรงนี้ อยู่ตรง Paint นะครับ ก่อนอื่นนะก่อนอื่น เราจะไปการสมัครนะ login ให้สมัครก่อนนะครับสำหรับคนที่จะใช้ฟรีก็ต้องสมัครตรงนี้ก่อนไม่งั้นเขาจะไม่ให้ใช้ฟรีจะไม่ให้ใช้แบบฟรีที่เป็นแบบ30วันเขาเรียกว่า try out ดีกว่า นะกดที่ register account นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับกรอกอีเมลกรอกอะไรไปนะครับ ให้ครบถ้วน3 step ซึ่ง3 step เนี้ยมันจะมีครูออมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับในการสมัครไว้แล้วไปดูคลิปตรงนั้นแล้วกันนะครับเราจะไม่พูดตรงนี้เพราะอันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นะครับเก็บไปก่อนเก็บไป ครูออมก็ใส่รหัสไปเลยขโมยจะเป็น ถามว่าสมัครเราดียังไงนะสมัครตรงนี้เราดียังไงอย่างแรกคือ เวลาเราใช้พวก Asset Store นะหรือเวลาที่เราใช้ Managed Work ต่างพวก Cloud มันจะเป็นการใช้งานพวก Cloud ซึ่ง Cloud พวกนี้มันก็จะอยู่ในบทที่ครูออมเคยทำไปแล้วนะครับสามารถกลับไปดูได้นะครับเราจะไปดูในโปรแกรม Paint นะครับหลังจากที่เราสมัครแล้วนะสมัครตรงนี้แล้วนะครับไปดูในโปรแกรม Paint ตรงนี้พูดง่ายๆตรงนี้ไปดูในคลิปอื่นเลยนะคลิปนี้จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ พอเรากดที่โปรแกรม Paint เนี่ยมันจะโผล่มาหน้านี้ Connect Server นี่ตรงนี้จะเป็นพวกเขาเรียกว่าเป็น tutorial นะครับ ก็กดปิดไปได้เลยนะครับ ตอนแรกมันให้เซตเมาส์ปากกาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเซตนะ แล้วก็ letter ไปเลย นะจริงๆมันถ้าเกิดบางเครื่องในขึ้นกล่องนี้มาก่อน กล่องนี้นะ กล่องนี้นะ กล่องนี้ ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ย ซื้อเสร็จเรียบร้อยจากเมื่อกี้หรือว่าเซฟซื้อแต่ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย เรามาที่ already เลย I already have license sign up for free trial นะ have license บีบนะเยอะแยะเลยนะตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ให้เรา copy รหัสจำได้ไหมที่ก๊อปมาเนี่ยเอามาตรงนี้ นะครับโดยทีมงานช่วยเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วยนะเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วย แล้วกด active ไปเลย activate Use now software thank you โอเค launch กดโอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เนื่องจากว่าโปรแกรมนี้เวลาเราซื้อมา 1 ID ใช่ไหมมันจะได้มาเวลาซื้อมา1แพ็กเกจจะได้ 2 ID คือลงได้ 2 เครื่องพูดง่ายๆนะ เราถ้าเกิดว่ามันเกินเป็นเครื่องที่ 3 เนี่ยเมื่อกี้ไอ้หน้าเมื่อกี้มันจะเตือนให้เราอ่ะกด นะให้เรากด นะเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยยากหรอกเราสามารถเข้าใจได้นะกดแล้วเดี๋ยวจะไปกรอกในเว็บไซต์นะครับเราก็จะสามารถผ่านมาหน้านี้ได้เหมือนกัน นะครับ ถ้าใครทำไม่ได้ให้แนะนำให้ดาวน์โหลดโปรแกรมใหม่โปรแกรมอาจจะมีปัญหา นะครับโอเคนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นโปรแกรม Clip Studio Paint นะ โอเคสำหรับการลงก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับว่าถ้าใครอยากจะลง โน้ตคีย์ลัดแบบง่ายๆแบบที่แบบครูออมใช้นะเห็นครูออมใช้เร็วๆเนี่ยแนะนำว่าให้กด ปุ่มนี้ นะ Open มาตรงนี้ปุ่มนี้นะปุ่มนี้ หรือกดไอ้นี่ขึ้นมาก็ได้ มันสามารถเรียกได้ด้วยการกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ ถ้าเกิดอยากจะได้แบบสไตล์เดียวกับครูออมนะคือวิธีการกดแบบครูออมอะนะครับ ของครูออมก็จะมีให้โหลดตัว นี่กดตรงนี้นะครับ Asset Store นะครับ นี่ตรงเขียวๆนี่นะตรงเขียวๆนี่นะครับ นี่ ให้ search ว่า LM นะครับ LM แล้วก็จะเป็น LM Workspace 2019 นะครับก็จะได้ปุ่มแบบเดียวกับครูออมเลย นะการใช้ปุ่มแบบเดียวกัน ของปุ่มของครูออมจะเซตไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยเซตไว้เป็นแบบ QWAS นะครับแล้วก็ปุ่มประมาณนี้ ค่อนข้างมีประโยชน์นะมีประโยชน์ นะครับทำงานเร็วขึ้นเยอะมากนะครับแล้วกดดาวน์โหลดถ้าใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดมันจะเขียนว่าถ้าใครเคยดาวน์โหลดแล้วมันจะเขียนว่า re-download เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ถ้าตอนนี้ไอเนี้ยไอปุ่มไอตรงนี้คือสถานะที่บอกว่า มันโหลดอะไรอยู่นะเมื่อกี้จำได้ไหมตอนแรกที่บอกว่ามันมี 2.5 กิกอะเนี่ยมันโหลดอยู่ นะครับผมขอควมขอ pause ไว้ก่อนแล้วกัน pause แล้วก็กด start ไอตัวที่ควมโหลดอันนี้ รีซูมนะโอเคพอเสร็จแล้วนะพอเสร็จแล้วเราก็รีซูมมันนะ กลับมาที่โปรแกรมนะครับโปรแกรม เราไปกดที่ตัว Windows นะครับ Work ไม่ใช่ Windows เฮ้ย Windows ถูกแล้ว Windows นะครับไปที่ Material นะครับแล้วก็ไปที่อะไรก็ได้สักอันหนึ่งนะ อันบนสุดก็ได้ แล้วไปที่ตัวดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดมันจะมีตัวนี้ นะครับดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ Workspace นะครับ Workspace ครูออมคือมันจะบรรจุคีย์ลัดของครูออมไว้ด้วยนะ hotkey ที่ค่อนข้างดี นะ โยนเข้าไปตรงนี้นะครับเอาใหม่นะ โยนตรงเนี้ยโยนเข้าไปตรงกลางจอนะครับแล้วปล่อยนะครับแล้วก็ ชื่อตั้งชื่อไม่ตั้งชื่อไม่ตั้งชื่อแล้วแต่คุณเลยนะครูออมตั้งชื่อ LM แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เราติ๊กคีย์ลัดเนี่ยมันจะติ๊กให้เราเลยแต่แรกนะแล้วกดโอเคทีนี้ก็สามารถใช้คีย์ลัดของครูออมได้นะเป็น QW AS นะครับ QW Q จะเป็น Q zoom A A A S A เนี่ยจะเป็นตัว zoom out S จะเป็น zoom in นะครับ Q จะเป็นตัวลดขนาดปากกา S จะเป็นตัวขยายปากกานะครับ โอเค นะข้างล่างนี่จะเป็นตัวแอนิเมชันแนะนำว่า ไม่ใช้ก็ดึงออกไปนะถ้าไม่ใช้ก็ดึงทิ้งไปเลย นะครับเพราะเกะกะ ครับ ใครมีปัญหาสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Clip Studio นะครับก็ inbox มาถาม ครูออมได้เลยนะ ที่เพจ LM Studio นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็มาเยี่ยมเยียนเพจของครูออมด้วยนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง